คุณคุณที่รักธรรมชาติครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นการเดินทางเพื่อค้นพบตัวเอง และการเยียวยาผ่านอ้อมกอดของธรรมชาติ ธรรมชาติที่มีความงามอันไร้ขีดจำกัด และภูมิปัญญาอันล้ำลึก มอบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับจิตวิญญาณที่เหนื่อยล้า และเป็นยาบำรุงจิตใจที่กระสับกระส่ายของเราครับ แน่นอนครับ ท่ามกลางความเร่งรีบและความวุ่นวายของชีวิตสมัยใหม่ เป็นเรื่องง่ายครับที่เราจะละสายตาจากแก่นแท้ของการดำรงอยู่ของเรา แต่ท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย ธรรมชาติเรียกร้องให้เรากลับคืนสู่รากเหง้าของเราครับ เพื่อเชื่อมต่อกับแก่นแท้ของจุดประสงค์ของชีวิตของตัวเอง เมื่อเราดื่มด่ำไปกับความเงียบสงบของโลกธรรมชาติ เราจะนึกถึงความสุขที่เรียบง่ายของการมีชีวิตอยู่ การบำบัดด้วยธรรมชาติ เป็นการฝึกควบคุมพลังการรักษาของธรรมชาติทำให้เรามีเส้นทางสู่ความเป็นอยู่ที่ดีแบบองค์รวม ธรรมชาติเชิญชวนให้เราช้าลง หายใจเข้าลึกๆ และปรับประสาทสัมผัสของเราให้เข้ากับจังหวะอันละเอียดอ่อนของโลก ในแต่ละขั้นตอนที่เราดำเนินการ เราจะปลดปล่อยภาระความเครียดและความวิตกกังวล และเปิดรับสภาวะแห่งความสงบและความพึงพอใจครับ อย่าประมาทพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติบำบัดนะครับ ด้วยการดื่มด่ำอย่างมีสติในโลกธรรมชาติ เราบำรุงร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเรา และปลดปล่อยศักยภาพสูงสุดในการดำรงอยู่ของเรา ดังนั้นครับ ให้เราฟังเสียงเรียกร้องของสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ ให้ปล่อยให้ธรรมชาตินำทางเรา ในการเดินทางแห่งการเยียวยา การเติบโต และการค้นพบตัวเอง ให้เราโอบรับความงามของธรรมชาติ และเรียกคืนความเชื่อมโยงโดยธรรมชาติของเรากับโลกอีกครั้งครับ